อันนี้ขอย้ำให้ความมั่นใจนะคะว่าทุกกลุ่มทุกกลุ่มจะได้รับเรื่องของ Digital Wallet นะคะเด็กในในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนี้
นายกยืนยันแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทมาแน่ ได้สิทธิ์ทุกคน อายุตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีไม่ต้องกังวลค่ะ ได้รับสิทธิ์แน่นอน นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม ถึงโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งหมื่น บาท สำหรับเฟสที่ สาม ที่มีการแจกให้กับกลุ่มผู้ที่มีอายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปีทางกระทรวงการคลังมีการชี้แจงถึงรายละเอียดนะคะ แต่ขอให้ทุกคนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐไว้ก่อนค่ะ เพราะการรับเงินการใช้เงินนะคะ ก็จะใช้ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับกลุ่มที่มีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐอยู่ในช่วงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีไม่ต้องกังวล จะได้รับเงินแน่นอนค่ะ
เรื่องเงินหนึ่งหมื่นบาทที่แจกให้กลุ่มสิบหกถึงยี่สิบปีเนี่ยตกลงแล้วท่านนายกเมื่อวานมีการจ่ายผ่านแอปทางรัฐหรือว่าจะจ่ายผ่านช่องทางไหนอะไรยังไงคะ
เอ่อเดี๋ยวให้กระทรวงการคลังแจ้งในรายละเอียดนะคะแต่ว่าก็เอ่อก็ให้ทุกคนโหลดแอปทางรัฐไว้ก่อน ผ่านแอปทางรัฐใช่ไหมผ่านแอปทางรัฐค่ะรับเงินผ่านแอปทางรัฐแน่นอนแล้วนะ รับเงินผ่านแอปทางรัฐแน่นอนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นโหลดแอปทางรัฐไว้ก่อนเลยเพราะว่าจริงๆนอกจาก Digital Wallet แล้วนะคะมันยังมี Facility อื่นๆมีสิ่งอื่นๆอีกเยอะเลยที่ที่รัฐบาลเตรียมในการมอบให้กับพี่น้องประชาชนผ่านทางแอปทางรัฐนะคะมันอาจจะมีในเรื่องของการสื่อสารด้วยในเรื่องของการรับประโยชน์ต่างๆจากรัฐด้วยพอเรามีฐานข้อมูลจริงแล้วเนี่ยมันทำให้ถูกกลุ่มถูกเป้าหมายมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็สื่อมวลชนก็ต้องโหลดด้วยนะคะช่วยกันโหลดทุกคน
ท่านนายกครับแต่ว่ามีคนเขาบอกว่ากลุ่มอื่นๆนะคะเขากลัวไม่ได้ค่ะอย่างเช่น ยี่สิบ ปีขึ้นไปถึง ห้าสิบเก้า ปีเขากลัวว่าเขาจะไม่ได้
เอ่ออันนี้ขอย้ำให้ความมั่นใจนะคะว่าทุกกลุ่มทุกกลุ่มจะได้รับเรื่องของ Digital Wallet นะคะเด็กในในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนี้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลนะคะอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยที่ select กลุ่มแรกมาก่อนเนี่ยเพราะว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีด้วย บางคนอาจจะ พูดว่าเอ้ยทำไมไม่ให้เงินสดเหมือนเดิมนะคะจริงมันเป็นนโยบายในเรื่องของ Digital Wallet ตอนแรกแต่จริงๆยังไงก็ตามพื้นฐานของของที่มาทั้งหมดคือการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเข้าไปสู่เทคโนโลยีด้วยอันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจนะคะตั้งแต่ตอนเอ่อหาเสียงเลือกตั้งแล้วนะคะแต่ทีนี้เนี่ยระบบมันต้องใช้เวลาและเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบแรกที่เป็นเรื่องของเงินสดไปเนี่ยก็คือจำเป็นมากแต่ตอนนี้เนี่ยพอเรื่องระบบใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะคะก็ก็ก็กลับมาเป็น Digital Wallet ที่ที่จะต้องเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบผ่านเทคโนโลยีไปด้วยแล้วก็แน่นอนว่าการให้ข้อมูลเนี่ยมันมันไม่จบแค่นี้นะมันมันจะยังมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายนะคะในการที่ มีฐานข้อมูลของพี่น้องประชาชนไว้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเกิดอะไรขึ้นหรือว่าแม้กระทั่งอีกหน่อยจะเป็นเรื่องของการเยียวยาต่างๆเนี่ยเราก็จะจับกลุ่มเฉพาะกลุ่มได้ได้รู้ว่าคนพื้นที่นี้อายุเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการทำงานที่ง่ายแล้วก็รวดเร็วขึ้นอย่างเช่นเมื่อก่อนมีบอกว่าต้องรอนานมากกว่าจะได้อะไรจากรัฐบาลเนี่ยแหละค่ะเป็น process ที่มันจะสั้นลงเยอะมากๆแล้วก็ช่วยพี่น้องประชาชนได้ทั่วถึงจริงๆนะคะประมาณนี้
ทางด้านคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันชัดเจนแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สามสำหรับช่วงอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี ไม่สามารถนำไปจ่ายค่าเทอม ค่าน้ำ ค่าไฟได้ ถือเป็นค่าบริการไม่รวมอยู่ในโครงการ
ค่าเทอมค่าโทรศัพท์มือถือค่าบริการต่างๆถือว่าเป็นค่าบริการนะครับค่าเทอมนี่ถือว่าเป็นค่าบริการเราเอาเงินไปซื้อบริการเพราะฉะนั้นบริการไม่รวมอยู่ในโครงการนี้นะครับ
ก็คือไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่ใช่ไม่มีไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ครับไม่ได้
เมื่อวานขอถามเร็วหน่อย มันประจันหน้าไปหน่อย
คิดง่ายๆเราให้ซื้อสินค้าและบริการนะเงินเงินต้องเอาไปแลกสินค้าและบริการเอ้ยเงินต้องเอาไปแลกสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับบริการไม่ได้ค่าเทอมค่าโทรศัพท์มือถือถือเป็นบริการ
เอาหน้าส่งคำถามมาก่อน แต่อย่างไรก็ตามประชาชนก็สามารถที่จะเลือกไปใช้ในการซื้อสินค้าประเภทอื่นได้อยู่แล้ว
อย่างค่าน้ำค่าไฟเนี่ยก็ก็เป็นค่าบริการ
เป็นบริการ
ค่าน้ำค่าไฟถือเป็นบริการนะครับ